คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดจะไม่รู้จักสันติสุขที่แท้จริง พวกเราคือเพนคือเทพเจ้านารุโตะนารุโตะอยู่ไหนช่างมาเถอะเอาเอลเรนก่อนก็แล้วกัน ย่านี่นะ อืม เป็นไงล่ะอ่าฟอเรนยืนนิ่งๆแบบนี้สังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ
หมาป่ามึงเหรอ ไอ้สัตว์รักทำไมล่ะ เพลง ไอ้สัตว์รักอ่ะ มึงเหรอ
นี่พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยลาดหาพ่อคนละเรื่องเฮ้ยแค่ตัวเดียวเองนะ
มากไอ้สัตว์
เออครับผมขอโทษครับพี่ขอโทษจริงๆครับหาตาไงนาในมองนี่ไม้ฮอนกเธอนังช่างชัยฮอนกเติมนาเก้าวักเตอร์นาเรงกระเรงมองเงาฮอนกเอ้ยเยี่ยมมาก เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อจริงๆคุณฟอเรนติโนเนี่ยฝีมือช่ำชองจังเลยเออคลิกซี่ เออไหนโอ้ไม่ใช่เฮ้ยคลิปไอสัตว์ยังไงซะโลกใบนี้ก็ไม่มีความสงบสุขฮะอะไรเนี่ยคุณฟอเรนติโนกำลังหัวเราะเยาะเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมจะทำให้คุณดูเองคุณฟอเรนติโนผมจะไม่เป็นตัวถ่วงคุณนี่แน่เอ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยคุณแรดคุณแรดมาแล้วเอาเลยคุณแรด เฮ้ยนี่แน่มือลับเหนียวสวรรค์ปะชิวปะชิวนี่เออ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 เฮ้ยซอยแน่ซอยแน่เออเฮ้ยเกือบเกือบเฮ้ยอีเตี้ยมึงเฮ้ยนี่แน่ปะชิวเปล่าปะชิวนี่อะจูอะจูอะจู นี่เฮ้ยจะมาลาฉันเลยคุณฟอเรนไม่ใช่เขาช่วยเฉยๆอ่ะตาแรกฉันก็ช่วยเฉยๆเหมือนกันนะ เฮ้ยบับแดงฉันย่านี่แน่ถอยไปเลยไอ้ลาวิวอาจจะเอ้ยคงจะเป็นบาปกรรมที่ฉันลาดคุณฟอเรนในรอบแรกสินะ
อย่าคิดว่าจะรอดไปได้หลังจากที่ทำให้ข้าไม่พอใจละ
ใช่แล้วใช่แล้วอย่าหวังว่าจะรอดไปได้ที่ทำให้ฉันไม่พอใจ เฮ้ยไอ้แครี่มันแย่งฟาร์มทำเพื่ออะไรวะเฮ้ยคุณแรดยังดีที่มีคุณที่เข้าข้างผมเฮ้ยนี่แน่พวกแกตายซะเถอะนี่แน่นี่แน่จะอย่า แอะเพนเขาเข้าไปกลางวงไฟด้วยความมั่นใจ แต่สุดท้ายก็ตายอย่างน่าอนาถหรือว่านี่จะเป็นผลกรรมที่เขาไปลาดฟอเรนติโนเอาไว้และคุณมึงก็คือรายต่อไปลาวิวมึงลาดบับแดงกูอลินฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเสือฆ่ามันเลยฟันมันไม่เอ้ยคิวเลนมาจิ้มมันจิ้มมันเลยจิ้มมันเลยจิ้มมัน <laughs> เวรกรรม ตามทัน ในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น
นักร้องเสียงเพี้ยน
เฮ้ยทำไมไม่ไปเอาป้อมโน้น เฮ้ย เฮ้ยพิมพ์อะไรวะเนี่ย คุณแรดถ้าคุณอยากจะให้ผมไปเอาป้อมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาป้อมให้ ว่าไงจะป้อม วันนี้ ฉันมาเอาเธอตามคำสั่งของแรดนะ
กวนตีนขมับแม่ง
เพนหัวหน้าแห่งแสงอุตสาเข้ามาเคลียร์ creep และก็ได้เจอเหยื่อรายต่อไปนั่นก็คือเอเลนเยเกอร์ไม่ใช่เขาคือคิริโตะต่างหากสองคนนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่เอเลนเยเกอร์ทำการยังเชิงก่อนแต่ฝ่ายเพนนั้นไม่ยอมเหมือนถูกหยามก็เลยเข้าไปฟาดฟันสองทีแต่อาเรนั้นใช้ ulti ลงตู้มและเพนก็สวนกลับจบข่าวแต่ว่าหนังยังไม่จบอย่าเพิ่งลุกไปไหนคิวเรนเข้ามาต่อแล้วก็โดนเพนสวนจบข่าวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเฮ้ยแรดมาช่วยแล้วนี่แน่เฮ้ยแรดมาสายแล้วเนี่ยเฮ้ยเพนตามแรดมาเลยเดี๋ยวแรดจะพาไปแก๊งอยู่เลนกลางมาเลยเฮ้ยข้ากำลังไปแล้ว คายเทพพิชิตฟ้ายั่วนี่นะนี่นะนี่นะ
เฮ้ยไอ้ล้านน่ะมึงล้านกูได้ไงวะเนี่ยมึงล้านกูหาพ่อมึงหรือไงฮะเออมาองขาได้ไงวะเนี่ยมันมุกเก่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อตะกี้รู้สึกเหมือนคุณฟอเรนติโนเข้าสิงผมยังไงก็ไม่รู้แฮะเอ้ยรีบเอา buff แดงดีกว่าเดี๋ยวคุณลาวิวมาลาดอีกนี่แน่อาชืบอาชืบพวกเราคือเพนคือเทพเจ้าคายเทพพิชิตฟ้านี่แน่นี่แน่ ก็ข้าคือเพนคือเทพเจ้าผู้นำสันติสุขมาสู่โลกนี้เกิดและทำคุยเอ้ยไอ้คิวเลนมานี่เลยย่ามือละเนียวสวรรค์ เรียบร้อยตัวที่ห้าของฉัน mega kill mega kill อยู่ไหนไอ้แวนย่า ulti ออกชั่ว เออไม่รอดอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเกือบเท่แล้วกูไอ้สัตว์ ที่ตัวข้าเพนผู้นี้เกิดได้ขนาดนี้และ damage แรงได้ขนาดนี้ และเก่งได้ขนาดนี้มีนี่กี่ครั้งละเนี่ยก็เป็นเพราะคุณฟอเรนติโนให้กำลังใจผมตอนต้นเกมนั่นเอง
ไอสัตว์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 